ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน กราบขออาราธนาเมตตาบารมี
ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลวันนี้
ดวงหลวงปู่ทวด หลวงปู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตา
ลุงของเก่านะครับฝากเอฟซีทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้
อาราธนาบารมี ของพระพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ปฐม
ก็แตกไปนะครับสองนอยนะครับพี่น้องฝากเอฟซี
จนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์
ไว้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับฮานอยนะครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนะครับ
บารมีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายโดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอนาคต
ก็มาติดตามทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับสำหรับแนวทาง
บารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู รวบรวมบารมีของท่านทั้งหมด
สูตรก็คือสูตรแบ่งปันเท่านั้นนะครับพี่น้อง
ไปในส่วน ที่เราพากันสร้างขึ้น
ฝากกันไว้นะครับ
และอธิษฐานไว้
สำหรับแนวทางวันนี้
แผ่ไพศาลแด่โลกธาตุ
ลุงลงให้นะครับ
เกี่ยวพันกับข้าพเจ้าทั้งหมด
ก็มาติดตามทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ
เชิญเทพพรหม ชั้นฟ้ามหามนุษย์ ทุกภูมิ
แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ
ทั่วทั้งหมื่นแสนโคตรจักรวาล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ฝาก เอฟซีทุกท่านด้วยนะครับก็มาติดตามนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็เพียงแนวทางเท่านั้น
โลกขององค์เทวดา และโลกวิญญาณทั้งหลาย ทั้งสามโลกธาตุ สวดบัลลังก์มหาจักรพรรดิพร้อมเพรียง
ให้พี่น้องนะครับ
พุทธัง
นี่คือตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับวันนี้
ชีวิตัง เมปูเชมิ ธัมมัง
ฝากกันไว้นะครับเอฟ
ชีวิตัง
ซี ทุกท่าน
เมปูเชมิ
ก็มาติดตามนะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปนะครับหวยลาวก็ผิดไปแต้มนะครับ
สังฆัง ชีวิตัง เมปูเชมิ
ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองออกศูนย์สามนะครับพี่น้อง
พุทธัง วันทามิ ธัมมัง
ให้วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับก็เข้านะครับสำหรับ
วันทามิ สังฆัง
หวยลาวนะครับพี่น้อง
วันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง
พฤหัสบดีนะครับเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่วันจันทร์นะครับพี่น้องฝากกันไว้
วันทามิ มาตาปิตุคุณัง
สำหรับตัววิ่งตัวลูดนะครับน่าจะเป็นนะครับสำหรับงวดนี้
วันทามิ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ
ก็เดี๋ยวลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้อง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ว่ากันไว้สำหรับวันนี้วันที่สิบเอ็ดกยนะครับก่อนหัวใหญ่เหลืออีกห้าวันนะครับพี่น้องวันที่สิบหกกย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับหกสามฮานอยนะครับตัววิ่งตัวลูด
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เตรียมปากกานะครับพี่น้อง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
เอาไว้จดนะครับวันนี้เดี๋ยวลุงมีงานนะครับต่อซาเล้งนะครับฝากเอฟ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ซี ทุกท่านนะครับต้อง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ลงให้แต่เช้านะครับวันนี้
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เข้ามาดูที่ YouTube นะครับฝากเอฟ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ซี ไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สำหรับขอบคุณมากนะครับที่
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ขอ อนุโมทนาสาธุนะครับผู้ add ไลน์ที่
ปานาติปาตา
โอนเงินมานะครับมาทำบุญกับลุงของเก่านะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
อทินนาทานา
ก็ลุงจะลงให้แล้วก็
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
add ไลน์นะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับสำหรับผู้ที่ทำบุญเข้ามานะครับ
อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เน้นให้นะครับสำหรับผู้ที่ทำบุญเข้ามากับลุงของเก่านะครับเป็นสะพานบุญให้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ฮานอยแตกมา เกือบเดือนแล้วนะครับ
สุราเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานา
อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้ยิงนิยายด้วยนะครับพี่น้องฝากกันไว้
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เข้าทุกวันนะครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สามนอยนะครับพี่น้องตัววิ่งตัวลูดนะครับฝากเอฟ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ซี ทุกท่านด้วย ไม่ได้โม้นะครับ ย้อนคลิปดูก็ได้นะครับพี่น้อง
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ก่อน เข้ามาดูนะครับฝากเอฟ
สีเลนะสุคติยันติ
ซีทุกท่านด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ
สีเลนะโภคสัมปทา
ก็สถิติก็คือสถิตินะครับ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องฝากเอฟ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ซี ทุกท่านไปด้วย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็สำหรับวันนี้ลุงก็จะลงให้เหมือนเดิมนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็เป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัววิ่งตัวลูดนะครับสามตัวคู่โต๊ดนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ว่าจะเป็นสองตัวแตกก็ดีนะครับ ก็เมื่อวานนี้เข้าตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง
พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ
ก็แบ่งปันเท่านั้นนะครับฝากเอฟ
สังฆังอาราธนานังกโรมิ
ซี ทุกท่านด้วย ผู้เข้ามาใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา
อย่าข้ามโฆษณานะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซีไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา
เป็นแนวทางที่แบ่งปันพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผู้เข้ามาติดตามก็ดีนะครับ
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา
ฝากเอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
นะโมโพธิสัตโต
สำหรับวันนี้
พรหมปัญโย
จะมีตัววิ่งตัวลูดนะครับ
นะ โพธิสัตโต
ให้สามนอยเลยนะครับพี่น้อง
พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง
พรหมปัญโย โยโทโสโมหจิตเต
ชอบตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับพี่น้องไม่เป็นไรนะครับสำหรับคำคอมเมนต์ดีๆก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ
นะพุทธัสมิ ปาปะกโต มยาขมัทเมกตัง โทสังสัพพปาปัง วินาศสันตุ
ก็ขอมาที่ลุงของเก่านะครับ
โยโทโสโมหจิตเต
ก็มาเลขบัญชีนะครับเดี๋ยวลุงส่งให้นะครับสำหรับ
นะธัมมัสมิปาปะกโต
เอฟ ซีผู้ที่จะทำบุญนะครับร่วมทำบุญด้วยนะครับ
มยาขมัทเมกตัง โทสังสัพพปาปังวินาศสันตุ
ก็ฝากพี่น้องเอฟ
โยโทโสโมหจิตเต
ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับสำหรับสะพานบุญทำให้นะครับพี่น้องฝากกันไว้
นะสังฆสมิงปาปะกโต มยาขมัทเมกตัง
ผลเรานะครับอยู่ที่ดวงกันทั้งนั้นนะครับพี่น้อง
โทสังสัพพปาปังวินาศสันตุ
ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ผู้ที่ ขอหมายเลขบัญชีมาลุงส่งให้ก็แอดไลน์ให้แล้วนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวใดๆนะครับเข้ามารับชมกันที่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ช่องลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าก็ดีนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฝากเอฟ
นะโมพุทธายะ
ซีไว้ด้วยนะครับแนวทางก็แบ่งปันนะครับพี่น้อง
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
ฝากเอฟ ซีไว้ด้วยนะครับสถิตินะครับสูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
เพราะว่าลุงลงให้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้
พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
ที่จัดปาร์ตี้นะ
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง
บุญใด นะครับกรรมใดใครก่อนะครับ
อะหังวันทามิปูระโต
บุญใดใครดีบุญมีก็ได้ไปนะครับพี่น้องฝากเอฟ
อะหังวันทามิทาตุโย
ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
อะหังวันทามิสัพพโส
สำหรับแนวทางนะครับ
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
รู้ไว้ใช่ว่านะครับใส่บ่าแบกหามพี่น้อง
นะโมพุทธายะ
ฝากเอฟ ซีกันไว้ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับสำหรับความคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับให้ลุงสู้ๆนะครับ
พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
สู้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง
พุทโธธัมโมสังโฆ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับให้พี่น้องเอฟ
ยะถาพุทโมนะ
ซีทุกท่านผู้เข้ามาติดตามให้ร่ำรวยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง
ก็แนวทางแบ่งปันนะครับฝากกันไว้นะครับเตรียมปากกานะครับ
สีวลีจะมหาเถรัง
เดี๋ยวลุงใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงลงให้นะครับ
อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย
ฝากให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงสำหรับวันนี้แนวทางก็แบ่งปันเท่านั้นนะครับ
อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง
พระพุทธไตรรัตนญาณ
นำเสนอสิ่งดีๆให้พี่น้องนะครับเพื่อแบ่งปันนะครับ
มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ให้ทุกท่านทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสำหรับแนวทาง
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
เข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะครับ ส่วนมากจะเข้านะครับพี่น้อง
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง
ฝากกันไว้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้แบ่งปันนะครับ
อะหังวันทามิทูระโต
ให้พี่น้อง
อะหังวันทามิทาตุโย
ผู้ที่เข้ามาติดตามลุงนะครับขอให้ท่านจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ
อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ที่
นะโมพุทธายะ
ขอบคุณมากนะครับที่
พระพุทธไตรรัตนญาณ
ขอหมายเลขบัญชีมานะครับเป็นไลน์นะครับ
มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
ก็ลุงก็จะส่งให้นะครับแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
สิ่งใดที่ดีๆนะครับแนวทางสามหน่อยวันนี้นะครับสำหรับตัววิ่งตัวรูดนะครับเตรียมปากกากันไว้นะครับ
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง
ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีอยู่ที่
อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย
ตัวรูดนะครับ วิ่งรูดนะครับ
อะหังวันทามิสัพพโส
<coughs> น่าจะเป็นนะครับมีสี่นะครับ
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยพิเศษปกติวี
นะโมพุทธายะ
พีนะครับรูดสี่วิ่งสี่นะครับ
พระพุทธไตรรัตนญาณ
รูดสองวิ่งสองนะครับรูดสามวิ่งสามสำหรับวันนี้
มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
เมื่อวานนี้ก็แตกสองหน่อยไปนะครับเข้าตรงๆเจ็ดสามนะครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ห้าสามนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่อนุโมทนาสาธุเข้ามากระลุงของเก่านะครับสำหรับผู้ที่
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต
ความดีก็อยู่ที่ผู้ให้นะครับ
อะหังวันทามิทาตุโย
ความได้ก็อยู่ที่ผู้
อะหังวันทามิสัพพโส
เข้ามาดูเท่านั้นนะครับผู้ที่ไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะครับ
พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
ฝากพี่น้องเอฟ ซีทุกท่านด้วยนะครับ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์
<coughs>
ศรีสหัสสะสุธัมมา
ขอประทานอภัยนะครับสำหรับวันนี้
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
สามตัวแตกน่าจะเป็นที่เก้าสี่แปดนะครับ
พุทธบูชาธรรม
เก้าสี่แปดนะครับจดเอาไว้นะครับสามสองห้า
บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง
สามสองห้านะครับ
สีวลีจะมหาเถรัง
สองเจ็ดหนึ่ง
อะหังวันทามิทูระโต
แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง
อะหังวันทามิทาตุโย
สองตัวแตกวันนี้ไปกลับที่สี่แปดแปดสี่
อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ตัวเด็ดเน้นให้นะครับเม็ดเดียวนะครับสองห้าห้าส
นะโมพุทธายะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองสามสามสองแตกหรือไม่ฝากเอฟ
พระพุทธไตรรัตนญาณ
ซี ไว้นะครับ
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
สำหรับ ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวลุง
พุทโธธัมโมสังโฆ
นะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปนะครับฝากกันไว้นะครับ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้นะครับ
อัคคีทานังวรังคันธัง
แคปหน้าจอนะครับพี่น้องดูกันให้ดีนะครับ
สีวลีจะมหาเถรัง
ฝากเอฟซีกันไว้นะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ
อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย
ให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับท้ายคลิป
อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
ศูนย์จุดห้า วินะครับ แคปหน้าจอกันไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
รอลุ้นกันวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ
มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
วันศุกร์นะครับฝากเอฟ ซี ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านก็แล้วกันนะครับ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
สำหรับลุงของเก่าขออนุโมทนาสาธุสำหรับพี่น้อง
อัคคีทานังวรังคันธัง
ผู้เข้ามาติดตามนะครับวันที่สิบเอ็ดกยหกสามฮานอยแตกนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิ